ชาวชุมชนคนริมคลองในเขตหลักสี่สายไหมดอนเมืองลาดพร้าวและจตุจักรประชุมสมาชิกเพื่อรับฟังปัญหาโครงการบ้านมั่นคงและโครงการบริหารจัดการน้ำ ตลอดจนการทุจริตของภาครัฐ ทำให้ชาวชุมชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเกิดผลกระทบต่อโครงการประธานเครือข่ายสิทธิชุมชนคนริมคลองได้เสนอพื้นที่ของทหารทำโครงการบ้านมั่นคง เชื่อว่าสามารถแก้ปัญหาได้
บ้านมั่นคงเนี่ย การที่คนในคลองเนี่ย เราต้องการเขื่อนและคลองแล้วเอาคนในคลองขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพื้นที่ที่ไหนเนี่ยไม่สามารถรองรับคนในคลองได้ผมกราบ ขอความกรุณาทางหน่วยงานของทหารในพื้นที่ไม่ใช่ว่าเป็นหลักสี่ บางเขนดอนเมืองสายไหมซึ่งมีพื้นที่ทหารเยอะมากเลยนะครับที่ว่างเนี่ยเสียสละให้คนในคลองขึ้นไปอยู่ได้ไหมครับเพื่อว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปย้ายที่ทำงานและไม่ต้องไปย้ายโรงเรียนของลูกเขานะครับคือเดี๋ยวผมจะทำหนังสือ ไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับว่า ในเมื่อพื้นที่จำกัดและไม่เพียงพอ พื้นที่ทหารที่ว่างเปล่าเนี่ย เราเอาคนไทยของเราเนี่ย ที่ขัดสน นะครับแล้วก็ต้องมีผลกระทบนะครับเอาเข้าขอเสียสละพื้นที่ไม่มากเพื่อให้คน ไทยเหล่านี้ได้มีที่อยู่อาศัย
เสียงสะท้อนของชาวชุมชนคนริมคลองวันนี้ ไม่ได้ขออะไรมากแค่อยากให้ภาครัฐจัดสรรพื้นที่ที่พักอาศัยให้และเห็นด้วยถ้าเป็นพื้นที่ของหน่วยงานความมั่นคง
ค่ายทหารที่ดินเยอะแยะ ถูกไหม แล้วทีนี้ทำไมไม่จัดที่ดินของค่ายทหารให้ชาวบ้านริมคลองอยู่จะเห็นด้วยนะ แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมอันนี้ ถ้าได้มันก็ดีหนึ่งเราไม่ต้องหาที่ให้ชาวบ้านเพราะอย่างน้อยริมคลองชายคลองบางบัวทั้งหมด อย่างตัวรองรับ กรมราชเวทก็เยอะถูกไหม เป็นไปได้ไหมจะแบ่งส่วนหนึ่งให้ชาวบ้านอยู่
อดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยรังสิต ภายหลังรับฟังปัญหาของชาวชุมชนคนริมคลองได้ชี้แนวทางทุกปัญหาน่าจะมีทางออกที่ดี
จริงๆแล้วกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยจำเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันกระทบกับชีวิตเขาเลยว่าต้องย้ายต้องไปโน่นมานี่โดยที่ถ้ามันไม่ชัดเจนเนี่ยถือว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาเหมือนอย่างที่ชุมชนกำลังประสบเนี่ยโดยส่วนตัวก็ได้เสนอว่าขอให้ไปน่าจะไปร้องเรียนที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จะได้ทำให้ปัญหาทั้งหมดถูกแบกันอยู่บนโต๊ะเจรจา แล้วจริงๆแล้วก็คือสามารถหาที่ ที่เหมาะสมใกล้ชุมชนก็ได้ ข้อเสนอของค่ายทหารเนี่ยก็เป็นเรื่องต้องไปเจรจา เช่นถ้าสมมุติว่าไม่มีที่อื่นเหมาะสม ก็มีสิทธิ์ไปเจรจาเพื่อจะขอให้แบ่งปัน
ล่าสุดโครงการบ้านมั่นคงยังไม่มีผลดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนจากภาครัฐ ชาวชุมชนคนริมคลองในหลายเขตเรียกร้องหน่วยงานรัฐเร่งดำเนินการพร้อมทั้งให้ตรวจสอบความโปร่งใสในโครงการนี้ เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพ นพดลศรีทวีกาศเนชั่นทีวีรายงาน